นี้ก็ถือว่าอ่าดีนะคะ ถือว่าเป็นอ่าเราก็ได้ซ้อมกับทีมเราไปด้วย แต่ว่าเราก็ไม่ได้เล่นแบบอ่าเครียดหรือกดดันเกินแต่ว่าฝั่งเขาก็ถือว่าเล่นได้ดี ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็ถือว่าเริ่มกลับมาอ่าโอเคแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ จาก อ่าที่ที่เคยมีอาการอาจจะมีแบบ ตึงบ้างอะไรบ้างแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ว่าทั้งตัวเองแล้วก็ มีอันที่มีอาการก็ โอเคดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ มาเลเซียพรุ่งนี้ ก็ไม่ประมาทนะคะ ทีมเราแต่ว่าเราก็ อ่ายังคงคอนเซ็ปต์ของทีมเราไว้ก็ มันก็ยังมีแหละที่เราผิดพลาดเรื่องอะไรหลาย ๆ อย่างที่ยังมีข้อแก้ไขอยู่ทางอ่าทั้งสตาฟแล้วก็พวกเราเองก็กลับไปศึกษาดูข้อมูลแล้วก็เพื่อที่จะมาแก้ไขในวันพรุ่งนี้ที่จะเจอมาเลเซียค่ะ
แนนมองว่าตอนนี้ทีมของเราเนี่ยปรับจูนกันได้หรือยังจากคนละที่คนละทางที่มารวมตัวกันรอบนี้ฮะ
เอ่อดีขึ้นเรื่อย ๆ ค่ะ ก็อาจจะยังแบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์มากทั้งอ่ะที่พี่ผู้ยังไม่ได้มา ร่วมทีมด้วย ก็อาจจะยังมีแบบต้องปรับจูนกันอีกอยู่อีกนิดนึง แต่ก็ถือว่าดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อย ๆ ในเกณฑ์ที่ดี ก็สำหรับตัวเองมองก็ว่า ยังค่ะมันมันน่าจะแบบเออดีขึ้นกว่านี้อีกแต่ก็ค่อยๆไป
เป็นเกมที่เราต้องพยายามให้นักกีฬาได้ได้ลงสัมผัสสนามจริงนะครับ เพราะว่าในเรื่องอย่างเมื่อวานเนี่ยเราก็พักในส่วนหนึ่งนะครับ วันนี้ก็พยายามให้ตัวที่ได้พักเมื่อวานลงไปเล่น ส่วนเรื่องเกมการเล่นเนี่ยเราคงต้องปรับพอสมควรเพราะว่าเรื่องของ speed บอลเองเนี่ยยังยังไม่ลงตัวเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อีกอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของการบล็อกกับการ defense เนี่ยน่าจะดีนะครับ เดี๋ยวเราต้องทำการแก้ไขในแมตช์ต่อไปด้วย แล้วก็เพื่อจะเตรียมเล่นกับ ในรอบรองและรอบชิงต่อไปด้วยครับ
โดยรวมน้องไก่น้องเฟิร์นเป็นยังไงบ้างครับกับที่เก็บวันนี้
ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ดีกว่าเมื่อวานหน่อยหนึ่งเพราะว่าในเรื่องของความเขาเรียกว่าความคุ้นชินเนี่ยนะครับกับเกมเนี่ยเขาเริ่มสัมผัสมากขึ้นอย่างอย่างเฟิร์นเนี่ยก็เริ่ม เขาเรียกว่าครองตัวได้นะครับประคองตัวเองได้เอาตัวรอดได้ตัวไก่ก็ดีขึ้นจากเมื่อวานเยอะนะครับ
เจอมาเลวันพรุ่งนี้ครับ
ก็มาเลเป็นทีมที่เราก็ ต้องพยายามนะครับ รักษามาตรฐานเราไว้นะครับ ส่วนหนึ่งก็ต้องพยายามในเรื่องของพัฒนาระบบของเราด้วย เพราะว่าต้องเตรียมในเล่นเล่นในวันรอบรองและรอบชิงต่อไปด้วยครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ